สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ BrainStoryTalk เรื่องเล่าของสมองกับคุณหมอนิก เข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ ความเครียดเปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของชีวิตยุคใหม่เลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเรื่องรถติด งานด่วน ปัญหาความสัมพันธ์ หรือภาระค่าใช้จ่าย เราทุกคนต่างก็เคยเผชิญกับมันมาแล้วทั้งนั้น ซึ่งความเครียดในระดับที่พอดีพอดีก็เป็นเหมือนแรงผลักดันให้เราสู้กับปัญหาได้ค่ะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่าถ้าความเครียดนั้นไม่ได้จบลงในระยะเวลาสั้นๆ แต่มันสะสมอยู่กับเราทุกๆวัน จนกลายเป็นความเครียดเรื้อรัง มันจะส่งผลอะไรกับอวัยวะที่บอบบาง และสำคัญที่สุดอย่างสมองของเราบ้าง คำตอบก็คือ มันสามารถกัดกินและทำลายสมองของเราได้จริงๆค่ะ วันนี้ใน EP 15 เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่ากลไกอะไรที่ทำให้ความเครียดทำร้ายสมองของเราได้ มันส่งผลต่อความจำและการตัดสินใจของเราอย่างไร และที่สำคัญที่สุด เราจะมีวิธีสร้างเกราะป้องกันให้สมองของเราปลอดภัยจากนักฆ่าเงียบที่ชื่อว่าความเครียดเรื้อรังนี้ได้อย่างไร กลไกของความเครียด เมื่อโปรแกรมเอาตัวรอดทำงานไม่หยุด ร่างกายของเราจะมีโปรแกรมเอาตัวรอดที่ชื่อว่า Fight or Flight Response ค่ะ เมื่อเราเจอภัยคุกคาม สมองจะสั่งให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนต่างๆออกมา ที่สำคัญที่สุดก็คือ คอร์ติซอล หรือฮอร์โมนความเครียด ซึ่งช่วยให้เรามีพลังงานและตื่นตัวเพื่อสู้หรือหนี โปรแกรมนี้ดีมากสำหรับภัยคุกคามในระยะสั้น เช่น การวิ่งหนีสุนัข แต่ปัญหาก็คือสมองของเราแยกไม่ออกระหว่างการวิ่งหนีสุนัขกับความเครียดเรื่องงานหรือรถติด มันจึงเปิดโปรแกรมนี้ค้างไว้แทบจะตลอดเวลา ทำให้ร่างกายและสมองของเราอาบไปด้วยคอร์ติซอลในระดับสูงอย่างต่อเนื่องค่ะ ผลกระทบของคอร์ติซอลที่มีต่อสมอง การมีคอร์ติซอลสูงเป็นเวลานานๆ จะส่งผลเสียโดยตรงต่อสมอง 3 ส่วนหลักๆ ค่ะ คือ 1. ฮิปโปแคมปัส คือสมองที่เป็นศูนย์ความจำระยะสั้น คอร์ติซอลจะเข้าไปทำลายและยับยั้งการสร้างเซลล์สมองใหม่ๆ ในส่วนนี้ ทำให้สมองส่วนนี้ฝ่อหรือหดตัวเล็กลงได้ ผลลัพธ์ก็คือเกิดปัญหาความจำระยะสั้น และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในระยะยาวได้ค่ะ 2. สมองส่วนหน้า Prefrontal Cortex ซึ่งเปรียบเสมือน CEO ของสมอง สมองส่วนนี้จะทำหน้าที่ควบคุมการตัดสินใจ การใช้เหตุผลและสมาธิ เมื่อถูกคอร์ติซอลรบกวน จะทำให้เราคิดช้า ตัดสินใจผิดพลาด ไม่มีสมาธิ หรือเกิดอาการ brain fog อย่างที่เราเคยคุยกันไปนั่นเองค่ะ 3. อะมิกดาลา ศูนย์กลางแห่งความกลัว คอร์ติซอลจะไปกระตุ้นให้สมองส่วนนี้ขยายใหญ่ขึ้น และทำงานไวเกินเหตุ ทำให้เรากลายเป็นคนขี้กังวล ตื่นตระหนกง่าย และมองโลกในแง่ร้าย ซึ่งก็จะยิ่งทำให้เราเครียดมากขึ้นไปอีก กลายเป็นวงจรอุบาทว์เลยค่ะ วิธีสร้างเกราะป้องกันสมองจากความเครียด ข่าวดีก็คือเราสามารถสร้างเกราะป้องกันและฟื้นฟูสมองของเราจากผลกระทบของความเครียดได้ค่ะ ด้วยวิธีที่ไม่ต้องใช้ยาเลย คือ 1. การออกกำลังกาย นี่คือวิธีลดคอร์ติซอลที่มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ การออกกำลังกายแบบแอโรบิกจะช่วยเผาผลาญฮอร์โมนความเครียด และยังหลั่งสารแห่งความสุขอย่างเอนโดรฟินออกมาด้วย 2. การทำสมาธิและฝึกสติ เปรียบเสมือนการออกกำลังกายให้สมองส่วนหน้าของเราแข็งแรงขึ้น เพื่อให้มันกลับมาควบคุมสมองส่วนความกลัวได้ดีขึ้นค่ะ แค่วันละ 10-15 นาทีก็เห็นผลแล้วค่ะ 3. การนอนหลับที่มีคุณภาพ การนอนคือช่วงเวลาที่สมองได้รีเซ็ตและกำจัดของเสียต่างๆ รวมถึงลดระดับฮอร์โมนความเครียดด้วย การนอนไม่พอจะยิ่งทำให้เราเครียดง่ายขึ้นในวันถัดไปค่ะ 4. การเชื่อมต่อกับสังคม การได้พูดคุย ได้ระบายความเครียด หรือได้ใช้เวลากับเพื่อนสนิทและครอบครัว จะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพัน และช่วยลดระดับคอร์ติซอลเลเวลได้โดยตรงค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะ ความเครียดเรื้อรังไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นกระบวนการทางชีวภาพที่กัดกินสมองของเราจริงๆค่ะ มันทำให้ศูนย์ความจำของเราฝ่อลง ทำให้ CEO สมองของเราทำงานผิดพลาด และทำให้ศูนย์ความกลัวของเราไวเกินเหตุ แต่เราไม่จำเป็นต้องยอมแพ้ค่ะ เราสามารถสร้างเกราะป้องกันให้สมองได้ด้วยเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างการออกกำลังกาย การฝึกสติ การนอนหลับให้เพียงพอ และการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เราอาจจะควบคุมสิ่งเร้าภายนอกที่ทำให้เครียดทั้งหมดไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมการตอบสนอง และการสร้างความแข็งแกร่งให้สมองของเราจากภายในได้เสมอนะคะ ถ้าเนื้อหาใน EP นี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง BrainStoryTalk ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพุธหน้า เวลา 1 ทุ่มตรงกับ BrainStoryTalk เรื่องเล่าของสมองกับคุณหมอนิก เข้าใจง่าย ใช้ได้จริง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ